สวัสดีค่ะ มิน มิ้น ten Coin นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Smart SME นั่นเลย Expo นี่ไง Smart SME Expo สองพันยี่สิบสาม ก็คือมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรเฮียไหนเฮียอธิบายสิ
ก็มีคนมาแสดงสินค้านะครับ แล้วก็มีอาหารโซนธุรกิจ มีเครื่องดื่ม อือฮึ
ค่ะจัดทั้งหมด หกถึงเก้า กรกฎาคมนะคะ ที่ Impact เมืองทองธานี อยู่ที่ชั้นฮออยู่ที่ฮอเจ็ดกับแปดนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ไปเราไปดูโซนไหนเฮีย
มีโลตัส
นี่โลตัส
โลตัสมันทำอะไร ขายกาแฟ จังเกิลคาเฟ่
มีชาบูด้วยชาบูซีพีหมูดำ
แล้วเค้ก
เพราะว่ามีเค้กแล้ว
ใช่ เมื่อก่อนทำเป็นไอ้นี่
เมื่อก่อนนี่ไอ้นี่ไงชาเย็นที่เธอกินอ่ะ
ชาเย็น ใช่
ค่ะจะดูอันนี้ไก่ป๊อปอันนั้นเครื่องมีเครื่องหน้านู้นเครื่องฟอกอากาศอืมอันนี้เป็นพวกอะไรอะเธอของโอท็อปเหรอ
เป็นบูธเล็ก
อย่างนี้เขาเรียกของโอท็อปไหมเฮีย
ๆ ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เป็นบริษัท
เอาเป็นบริษัท
เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก ก็จะมีเป็นแบบของกินทั่วไปใส่กระป๋อง นี่ห่อหมกพุดดิ้งแม่ประไพ อันนี้ห่อหมกแบบว่าอยู่ในกระปุกอะ
แบบสำเร็จรูป
ใช่เนี่ยอยู่ในกระปุกแบบเนี้ย
เห็นแล้วทำเป็นแบบห่อหมกพุดดิ้งแม่ประไพชื่อน่ารักใช่ไหมพอพุดดิ้งปุ๊บดูเป็นอินเตอร์ขึ้นมาทันที
นี่กิโก
นี่กี่กว่า
นานาโอกิ
นี่น่ากินแฮะ
นาเอกิ
มันเป็นไอ้นี่ข้าวปั้นไงใช่ปะ
ไม่ใช่ข้าวปั้น
เป็นอะไรปั้นๆวะเค้กปั้นเหรอ
มันเป็นเป็นข้าวปั้นมากกว่าไม่ใช่เค้ก
ก็หนูบอกว่าเป็นข้าวปั้น
ถูกแล้วนี่มีเป็นเซต
โอ้ใช่เครื่องคิดเงินแบบของเหมือนของพวกแคชเชียร์เนี่ย
สำคัญ
เธอดูตรงนี้ดิ
ธุรกิจทั่วไปก็มีหมด
ขนมน่ากินอ่ะดูเฉยแค่ดู
อะไรอะ Sweet Secret ขนมหน้าตาน่ากินมาก
นี่ไข่หวานบ้านซูชิ นู่น ไข่หวานบ้านซูชินะจ๊ะ
คนเพียบเลย
โอ้ คนนั่งกินอ่ะแล้วก็คนซื้อกลับ คนนั่งกินอยู่ข้างในคนซื้อกลับอยู่ข้างนอก
สิบแถมสองปกติสิบแถมหนึ่งนี่สิบแถมสอง
อืม อ่า เฮียดูร้านยำ ร้านยำ ดาด้ารวมแซ่บ ซูชิร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากเลย
นี่ไง เปิด ซักผ้า สะดวกซักผ้าอัจฉริยะ นี่
เครื่องซักผ้า
ไม่ใช่เครื่อง
เครื่องปั่น
ทำร้านซักผ้า
ร้านปั่นผ้าร้านซักผ้า ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ เปิดง่ายจ่ายครึ่ง เมื่อจองสิทธิ์ในงาน
ร้านเครื่องซักผ้านี่เยอะมากเลย
ค่ะ เธอดูหลายอย่างมากนี่หนูเอาใบเขามาเตรียมเต็มไปหมดแล้วน่ะ หนูเป็นคนขี้เกรงใจเขาแจกอะไรก็หยิบหมด
มีชายสี่หมี่เกี๊ยวอ่ะ
หนูเป็นคนขี้เกรงใจมาก จัดเป็นสตรีทฟู้ดมหาชนเลยนะชายสี่หมี่เกี๊ยวไม่ใช่ธรรมดา มหาชน ข้างหลังมีของกินอีกเพียบเลยนะเฮียเดี๋ยวเราไปเดินหน่อย เออเนี่ยเลี้ยวเข้าไปข้างในนะตรงตรงไปทางเนี้ย
นี่มีเครื่องสำอางด้วยนะ
อ่า
แบรนด์อะไร
เป็นอาหารภายในงาน
เอส เค ทู ด้วยนะเธอ
สถาบันการเงินต่างๆที่เป็นพันธมิตรกับ
มีน้ำหอม
เราอยู่ด้วยนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะไปติดตามแล้วก็สอบถามข้อมูล
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะจ๊ะ
อ่า
โตเกียวยักษ์วันนั้นจำได้ไหมที่เราไปที่ไหนนะมีโตเกียวยักษ์
โตเกียวยักษ์
มีชาเขียว
เยอะมากนู่นฝั่งนู้นก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
พอเนื้อย่าง มีขายเนื้อย่างด้วยเราเป็นแฟรนไชส์ขายเนื้อย่างกันนะ แพนกวินมิลที ฟูมิโกะบับเบิลที มีขายไส้กรอก ไส้กรอกแม่ไก่ ซอสก็มี
เย็นตาโฟ ขนมจีน
ก็จะมีเป็นธนาคารให้เครดิต เอส เอ็ม อี นี่ธนาคารไทยเครดิต เผื่อใคร ต้องการเงินทุนนะ มีซัมซุงชีวิตประกันชีวิตด้วย อันนี้ส่งเสริม วิสาหกิจชุมชน ก็จะมีของ สี่สิบบาทสามซองร้อย โซนธนาคาร อร่อยขั้นเทพนั่นไง ถั่วเทพ นี่ จาวิรัต ไก่ว้าว มีถั่ว มาล่า ฟังกี้เกิล เลอมงราเมง มีแฟรนไชส์ราเมงนะครับ เผื่อใครสนใจ นี่ขนมปังเตาถ่าน ปังก้อนทอง มีตั้งแต่ห้าหมื่นเก้า กับแปดหมื่นเก้า นี่โกโก้ไอต้น กี่บาท นี่ห้าหมื่นห้า ข้าวหมูทอดในตำนาน
อันนี้เบอร์เกอร์ของอะไรเฮีย
อันนี้เบอร์เกอร์ของ
จิมจิมเบอร์เกอร์หนูไม่ค่อยได้ยิน
สามแสน
คิดดีไม่ได้เลยนะเฮีย
สามแสนสี่
ถ้าหนูคิดจะทำนะ หนูได้เฮียทำ หนูหนูจะเก็บตังค์
มีผัดไทย ผัดไทยอาฉัน
อาฉัน
นี่คุณแม่ทองคำ คุณแม่ทองคำเป็น เป็นน้ำพริก ไข่มุกคอลลาเจนนี่ไงคอลลาทีที่เรากินประจำอ่ะ
อ้าวแต่ตรงนั้นเป็นเคฟนี่เหมือนกันไหม
ก็อันเดียวกันแต่มีทีด้วย
ขนมทันจิต
ทีพอตก็มีเป็นเคาน์เตอร์ ทำซะสวยเลย เคาน์เตอร์ขายชาของทีพอต สวยงาม มีกาแฟด้วยนะครับ สิริวัฒน์ Selected Coffee
เจอร้านอาหารทะเลนี่ เป็นร้านซีฟู้ด
ท่าเรือภัตตาคาร
อืมใครสนใจอยากเปิดแฟรนไชส์นี้นะคะ อยากร่วมทุนทำธุรกิจนะคะ ร้านนี้ก็น่าสนใจนะคะ
นี่ บัวลอยไข่หวาน หอมรันจวน
หอมรันจวน
ในงานนี้มีผ้าไทยผ้าขาวม้า ดูดี นี่ vending machine เดี๋ยวนี้เครื่อง vending เยอะมาก
อะไรเหรอเฮีย
ให้สินเชื่อไงคะ เอส เอ็ม อี เงินไม่พอก็มากู้ได้
<laughs> แล้วถ้ารวยอยู่แล้วต้องกู้ไหมคะ
อุ้ยขอตังค์คนรวยดีกว่า ดูหน้าคนรวยดีกว่า
ไม่มีค่ะไม่มี
<laughs> ขอขอตังค์ครับแม่
ไม่มี ไม่มีตังค์ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะกับงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสาม นะคะสำหรับใครที่แบบว่าเอ่ออยากจะเป็นนักลงทุนนะ อยากมีแฟรนไชส์อยากมีร้านเป็นของตัวเองนะ มาเที่ยวที่งานที่นี่ได้เลย มาตัดสินใจดูก่อนว่าคุณอยากจะทำธุรกิจอะไร อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็มาดูได้เลยนะคะ ที่นี่งานมี หกถึงเก้า กรกฎาคม เอ่อ ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ ที่ฮอ เจ็ดถึงแปด จ้า สำหรับวันนี้มิ้นกับเฮียไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ